วิดีโอที่จังหวะเกือบจะดีอยู่แล้ว แต่มาช็อต feel ในตอนจบ ยินดีต้อนรับทุกคนนะครับ กลับมากับช็อตฟีลอีกแล้ว ชอบใช่ไหม ผมเห็นเหมือนยอดวิวเพิ่มนะคะ แล้วก็มีการกดไลค์มากขึ้น มีกำลังใจเพิ่มมากขึ้นเลยครับสำหรับทุกคนที่มากดไลค์เราจะได้รู้เหมือนกันว่า เออ มันมีคนรอดูพวกนี้อยู่นะ เพราะงั้นก็อย่าเสียเวลาครับ กดไลค์แล้วไปดูคลิปด้านในได้เลยครับ อืม อ่ะ <laughs> โห เอ้ย โอ้โห ปียังไม่หมดอีกเหรอ พันอะไรอ่ะ เคยเห็นเล็บมือนางนะ แต่มันไม่ยาวขนาดนี้นะครับ ครึ่งกล้วยครึ่งพญานาค แน่นอน พี่ๆลืมล็อกตู้ <laughs> รู้แล้วก็อย่าบอกใครนะ
ดูนะครับว่าจะได้นมไหมครับ
ต่อเลย
อุ้ยเราซื้อผู้อ่านนะครับ ปึ๊บเอาอีกแล้ว
โอเค
ลงมาลงมาลงมา
แล้วจะได้แถม
ลงมาเอ้า เฮีย เฮ้ยไอสัตว์ขา
<laughs> เรียบร้อย แล้วทำไงอะปกติเขาจะมีแบบ เฮ้ย คนดวงดีชิ่งปุ๊บแล้วได้ ไม่ใช่พี่คนนี้ <laughs> ไม่ได้ปูอัดด้วย
ベイマックスタン。
They must stop จริงๆเขาต้องหยุดนะ เศร้าเฉยเลย น้ำตามาแล้ว เออทำไมมันไม่หยุดวะ สงสัยมันตรวจสอบไม่เจอว่าเป็นสิ่งมีชีวิตหรือเปล่าไง ซื้อหมูกระทะมากินที่บ้าน แต่มารู้ที่หลังว่าเตาไฟฟ้าพัง โอ้โห เออ ก็ใช้แบบนี้ได้ แบบนี้ก็ใช้ได้นะ ข้างๆมีหม้อต้ม อีกฝั่งหนึ่งกระทะ แล้วเราจะซื้อเตาปิ้งย่างทำไมวะ ช็อก โฟโฟม <laughs> คงแค่ข้างหน้าอย่างเดียวแหละ อย่าหวังว่าจะเป็นทั้งตึกนะ ไม่รู้จะทำหน้ายังไง <laughs> มันก็ไม่ใช่ครั้งแรกแล้วมันก็ไม่ได้ดูแบบว่าว้าวอะไรขนาดนั้น เพราะงั้นเวลาทำให้ดูก็รู้สึกว่ามันคือเรื่องธรรมดา กับบางคนที่มันไม่เคยทำได้มันจะตกใจไง แต่กับคนที่เคยทำได้อยู่แล้ว มันก็จะแบบ กูต้องทำหน้าไง <laughs> ทำหน้าไงดีอะถ้าเป็นเรา โอ้เว้ยทำได้ไง แดบไปหนึ่งที จ่ายตังค์เพิ่มจะได้กินไข่ เออเออเออ
Oh my god
ซึม อดกินไข่ไม่เท่าไหร่ เลอะกระโปรงกูด้วย เชียร์เชียร์ อ่ะอ่ะอ่ะ หน้าแห้งนะบอกเลยกี่แก้วแก้วเท่าไหร่แล้วทำไมถึงทำแบบนั้นคือคำถามเต็มหัว หูตามัน เออว่ะตามันพุ่งมาข้างหน้า <laughs> ชมยังไม่ทันขายคำเลย ใน เกิดอุบัติเหตุเรียกหนึ่งหกหกเก้าด้วย ลูกสุดท้าย เฮ้ยแล้วแกจะแรงเพื่อโอ้โหเขาอุตส่าห์ตะเบะให้ มุกใหม่เหรอกบ
เราจะโยนเงินให้กับเรื่องความรักนะคะ
ขอความรัก
แต่ยุคใหม่ค่ะ ขอทางลัด
ขอแค่แหวนเงินทองการค้าขาย
ขอทางลัดค่ะ วิ
<laughs> จริงปะเนี่ยของคนอื่นไม่ใช่ของเราหรอก
คือทุกคนชุดเราสวยมาก เราชอบชุดเรามาก เรามางานแต่งวันนี้เราเอามาชุดเดียว
อ่า
แต่เราเพิ่งสังเกตว่า
เห็นแล้ว
ถ้าเกิดเราดึงชุดเราอะขึ้นมาไว้ตรงนี้ให้
เชี่ยแรงมาก
มันจะเหมือนเราใส่กางเกงใน เรายืนฉี่อยู่อะ
<laughs> เอ้ยมันเหมือนจริงคือชุดมันแบบมองเหมือนเดิมไม่ได้แล้วอะ โอ้ <laughs> กูเจอมึงฟอร์มไหนก็ได้แต่ไม่ใช่ตอนมึงบิน
No,
มีด
Suriya, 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 mhm.
อืม อุ๊ย อ๋อ <laughs> จริงเหรอ
Ponanim, ponanim,
<laughs> อยากเข้ามาแรงเลยเหรอ
ponan, ponanim.
อ๋อโอเคกับข้าวข้าใครจะแตะ ใช้ไม่ได้กับเพื่อนที่โรงเรียนนะอยากทำแบบนี้เหมือนกัน จะทักทำไม อุ้ยอุ้ย <laughs> เสียศูนย์เลยกำลังประคองตัวมาอย่าทัก
ดูดิ
ไส้แน่นแน่นะวิ
นี่ขนมไส้แน่นๆเลยจ้าไส้แน่นๆเลย
ก็แน่นอยู่
แน่นไม่ไหว
<laughs> การตลาดนะ อ่าเยลลี่ เรียบร้อยเลยค่ะ โอเค <laughs> กูต้องดึงขวดนมขนาดไหนกูถึงจะได้กินนมมันเนี้ยวิบากกรรมแท้ๆคุณเข้ายิมใหม่ <laughs> มันต้องยกเข่าเออ ฟึบแล้วมันจะได้หน้าท้องนะครับท่านี้ โอเค เทรนเนอร์ช่วย <laughs> เย้ยเกินเยียวยา ซื้อมิลทีให้กับคนที่ทำความสะอาดถนน <laughs> ผมซื้อมาให้คุณแต่คุณคิดว่าผมจะทิ้งก็เลยเหยียบแล้วก็เลยจะเอา ไว้ ลำโพงดีจัด อุ้ย เอา <laughs> กลายเป็นเตาแก๊สเฉยใช้เครื่องตีทุ่นเวลา อ่ะอ่ะหลบหลบอ่ะอ่ะ โอ้โหไข่สดจัดทุกคนอาจจะเบาไปว่า <laughs> ไข่หลบได้แบบดิจิตอล
Mister Bombastic, Bomba Fan.
<laughs> ใช้วิธีนี้อาจจะดีก็ได้นะครับถือน้ำลายใส่แขนโจรแล้ววิ่งหนี อ๋อ
Mister Bombastic,
กล้องจุลทรรศน์ กล้องจุลทรรศน์มันต่างกัน What? ข้าวผัดไข่ที่ Uncle Roger ถูกใจ นั่นแหละทุกคนดูมาถึงขนาดนี้คุณน่าจะชอบแล้ว อย่าลืมกดไลค์กับคลิปนี้ไว้ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ คอมเมนต์พูดคุยว่ามันช็อตฟีลจริงหรือเปล่า ไม่ดราม่านะ